ครับผม สวัสดีครับ แล้วก็วันนี้ Valor Tactical นะครับตอนนี้เรามาอยู่กับแบรนด์ Alien Gear Holster ซึ่งทาง Valor Tactical ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายด้วยเหมือนกัน คราวนี้จะแจ้งก่อนเลยว่าเรามี Exclusive โชว์ให้เห็นก่อนใครเพื่อนเลยก็คือ อันนี้เป็นซองปืนรุ่นใหม่ที่เพิ่งมาเปิดตัวในงาน shotshow 2023 ปีนี้เป็นที่แรกนะครับผม ตัวนี้ก็คือใช้ชื่อรุ่นว่า Photon นะครับคอนเซปต์ของตัวนี้ว่ากันว่าของเดิมที่ Alien Gear Holster ทำน่ะมันล้ำแล้วนะไอเนี้ยล้ำยิ่งกว่านะครับผม หลักการก็คือนี่คือซองปืนที่สามารถสลับ ให้เปลี่ยนจากคนที่ถนัดซ้ายเป็นคนถนัดขวาได้นั่นหมายความว่าเดี๋ยวดูหลักการนะ ตัวนี้คือเป็นคลิป ตัวนี้คือเป็นซองที่ดีไซน์ได้ว่าจะเป็นแบบพกนอกก็ได้ พกในก็ได้ เสร็จแล้วพอเราเลือกแล้วจะเป็นพกนอกหรือพกในใช่ไหมแล้วก็มาดูว่าเราอยากจะพกฝั่งไหนระหว่างฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ตัวนี้ก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยน มาไว้ที่อีกฝั่งได้เลยนั่นหมายความว่าคุณซื้อซองแค่ตัวเดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นคนถนัดซ้ายถนัดขวา หรือคุณจะต้องการปรับเปลี่ยนแบบไหน คุณปรับได้หมด อยากจะพกนอกอยากจะพกในทุกอย่างอยู่นี้ได้หมดเลยนะครับ ตัวซองตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์เสริมกรณีที่ต้องการจะติดพวก magazine เพิ่มอีกอันนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะเลือกติดได้เลยนะครับ อันนี้เป็นจุดเด่นของเขานะ ต่อมาตัวนี้สามารถที่จะปรับระดับความหนืด ความนี้ของมันได้ตามคอนเซปต์ของมัน เสร็จแล้วตัวนี้เขาดีไซน์ออกมาว่าสามารถที่จะรองรับพวกลำกล้องปลายเกลียวทั้งหลายนะครับสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะใส่กับใช้กับ suppressor หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้ใส่ suppressor นะก็คือแบบแค่ลำเกลียวเนี่ยก็สามารถใส่เข้าไปในซองตัวนี้ได้ สามารถใช้กับ dot ปืนพกยี่ห้อไหนรุ่นไหนก็ได้ นะครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน prototype ที่เขาทำออกมาเป็น 3D Printing ยังไม่สำเร็จดี แต่ว่าถ้าเป็นตัว Final เนี่ยจะใช้เป็นวัสดุตัวนี้แทน ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวเนื้องานก็จะเนียนกว่า อย่างเห็นได้ชัดมาก ๆ แต่ในตอนนี้คือเขาเอามาเปิดตัวที่งาน shotshow เป็นที่แรกในโลก เพื่อให้คนที่แบบว่าอาจติดตามเนี่ยได้ดูกันก่อนว่า นี่คือหนึ่งใน product ที่ทาง Alien Gear Holster กำลังทำต่อไปในปี 2023 ซึ่งเรียกได้ว่าแบบน่าสนใจมาก ๆ นะครับผม หลักการประมาณนี้ อันนี้ก็คือซอง Alien Gear Photon ครับผม